ครับ สวัสดีครับ พ้อกับรถศรียาทำมาหากินคือเก่าครับเนาะ วันนี้ผมจะพามากู้มองคือเก่านะครับ บรรยากาศนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ นี่นะครับ เหมือนเดิมนะครับเนาะ ทำมาหากินยามมื้อเช้าคือเก่านะครับ นี่นะครับ ทางลงไปนะครับ ทางลงก็จะลักษณะนี้นะครับ นะครับ นี่ทางลงนะครับ โอ้ย บรรยากาศรอบเช้ากันจังซี่แหละ <coughs> หากู้มองกู้เมือง หามันได้ปูได้ปลามาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากอยู่บ้านนะครับเนาะ นี่บรรยากาศนะครับ บรรยากาศกันแล้วนั่นนี่แหละ โอ้ย โอ้ โธ่ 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 นี่ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ เฮ้ย นี่ เละ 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 <coughs> ปาดโธ่ นี่นะครับ ใส่ไปทางพุ้นนะครับ ใส่พุ้นอ้อมไปนู่นนะครับ อ้อมไปนู่นนะครับ นะครับ ผมจะถ่ายดูนี่ครับ ผมจะใช้แกลลอนลงนะครับเนาะ นี่แกลลอนผมก็เสี่ยงไว้นี่คือเก่านะครับ แกลลอน ต้องมีแกลลอนพาหนะลงนะครับ น้ำมันลึกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ใส่แกลลอนลงนะครับ บรรยากาศก็อยู่ใต้ถนนใหญ่คือเก่านะครับเนาะ เสียงรถเอื้ออาอาในจังหน่อยนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวผมตอนกู้ตอนหยังผมจะไปถ่ายดูนะครับเนาะ เพราะมันลึกนะครับ ผมจะถ่ายแค่นี้แล้วใส่ไปนู่นนะครับ เข้าไปในพุ้นนะครับ ออกไปนู่นนะครับ มันเดี๋ยวจะมาลุ้นทางบนนะครับ ว่าจะได้บ่ได้จักโต จะแล้วเช้าบ่แล้วเช้า หรือว่าแลงจังได๋ก็บ่ฮู้นะครับเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ อันนี้ก็ว่า อันนี้อีกแล้วครับเนาะ มาอีกหม่องหนึ่งครับ นี่นะครับ ทางใหญ่นะครับ รถใหญ่กำลังวิ่งมา ทางใหญ่มานะครับ ลงไปนี่นะครับ ลงไปนี่แล้วครับ ลงไปนี่จะออกไปพุ้นนะครับ นะครับ โอ้ย ทางลงก็แย่ๆ นะครับนี่ ฮกคือหยังนี่ครับ ไปเรื่อยๆ โอ้ย ฮกคือหยังนี่ครับท่านผู้ชม โอ้โห ลำบากปรากปรำขนาดนี้นี่ โอ้ย น้ำ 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 โอ้ย ตาย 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 โอ้ย น้ำอะไรวะเนี่ย โอ้ย เอ้ย โอ้ย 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 น้ำ โอ้ ทรมานขนาดนั้นเลยบ่ น้ำอันนี้ แย่แล้ว น้ำหลาย เออ โอ้ย โทษ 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ นี่ เอ้ยพดเสียที พอหินใหญ่พอดี นี่นะครับ นี่นะครับ หลังที่สองนะครับ มันกันซีดังนะครับ นี่หลังที่สองนะครับ ไปนู่นไปนู่นนะครับ ไปนู่นนะครับออกไปนู่นนะครับ นี่นะครับ ผมจะได้ขี่แกลลอนคือเก่านะครับสถานแค่นี้นะครับ มันลึกนะครับ ขนาดเรือยังจุ่มเลย อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต กู้มองก่อนครับ เดี๋ยวไปเจอทางบนนะครับ นี่นะครับป่าทั้งหมดนะครับ ได้ซ้ำนี่นะครับเนี่ยนะครับ นี่มานี่นะครับ มอง6เส้น7เส้นนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ นี่อีกดังหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ อีกดังหนึ่งบดถึกนะครับ เอ๊ะถือจะบอกว่า โอ้โหอีกดังหนึ่งได้ตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยอีกดังหนึ่งได้ตัวน้อยนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมปลดแล้วนะครับ ผมจะถ่ายดูว่ามันจะสรุปป่านะครับโอเค ครับสรุปแล้วก็ได้ทำนี่นะครับเนาะนี่นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับสามดังนะครับ นี่6เส้น7เส้น3เส้นครึ่งนะครับนะครับประมาณนี้นะครับ นะครับ ครับคลิปนี้ก็มีทำนี้นะครับเนาะผมจะขอตัวล่าก่อนนะครับ เพราะว่ามันก็มีทำนี้นะครับ เพราะว่ามันสวยแล้วครับเนาะ นี่ครับประมาณนี้ครับ สถานที่ก็ประมาณนี้แหละนะครับ มันมีหลายมองนะก็ใส่นะครับเนาะ เอาพบกับรถ ศรียาทำมาหากินคลิปหน้านะคลิปนี้เขาว่าขอตัวลาครับครับสวัสดีครับบ๊าย